ตอนนี้เรามาอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะคะ ตอนนี้มีแดดออกนะ แต่ก็มีฝนตกด้วย เดี๋ยวเด็กๆจะพาไปดู ไดโนเสาร์ อันนี้ธรรมชาติวิทยา
แม่หนูเคยดูในการ์ตูน
ฮะ ไปดู
น้องมีมอ่ะ
ตรงไปสิ ตรงไปสิ ไปดูพี่ไดโนเสาร์ก่อนมีอะไรบ้างในสวน เฮ้ย ตรงนั้นมี ปลาวาฬยักษ์ ซากปลาวาฬยักษ์พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะ นี่เป็นสวน อย่าเดินตกท่อตกรู สูงเลยเนี่ยแมวอ่ะ
แม่น้ำด้วย
อุ้ย เด็กๆก็เดินตากฝนกันมาหุยคอยาว นู่น
ไม่เห็นแล้ว
อยู่ในสวน อยู่ในสวน เสือเขี้ยวยาว
ตามแล้วนะ
มีช้างด้วย ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้คือ elephant อันนี้คือ วาฬบูด้านะ ตัวใหญ่มากหู น่ากลัวมากเลยอ่ะมุมเนี้ย แล้วค่อยๆดูข้างๆ แม่หุบร่มให้ค่ะหนูคอมิก ให้แม่ให้แม่ มันหุบยากมากลูก ฮึบ
ขามันโคตรยาวเลย
ฮึบ โอ้โห โอ้วาฬบูด้า โอ้โห อะไรนะ
มาต่อไป
มองตรงไป วาฬหัวทุย วาฬบูด้าอยู่ไหนไหน วาฬบูด้า คือตัวที่ ใหญ่ที่สุดไม่ใหญ่ที่สุดนี่ได้ประมาณ1 2 3 4 5 6 เมตร
ตัวสีใหญ่คือ
โอ้โห6 เมตร
ยืนรออยู่
นี่ วาฬบูด้าคือแบบนี้ ตัวใหญ่ที่สุด อ่ะเราเลาะไป นี่ไปทางนี้ก็ได้ลูก เอาไปทางนู้นไปทางนู้น เพราะว่าเราต้องผ่านสวนไป สวนสัตว์วิทยา ทางนี้ลูกทางนี้ ต้องทะลุไปตึกข้างหลังค่ะ บาย เดินกันเลย
เอาไว้ให้
ว้าว เจอดอกเข็ม แวะแวะ
ได้ไหมอ่ะ
ไหนดูสิ นี่ เดินเข้าไปใน อุ้ยจระเข้ มีจระเข้ด้วยเขามี นี่ เอ๊ะ ทำไมช้างงาเขาไปอยู่ข้างล่างล่ะ แล้วทำไมจระเข้เขาตัวใหญ่ขนาดนี้ว้ายระวังนะ ระวังนะ อย่าเข้าไปใกล้นะ อุ้ย ไม่ได้ลูกไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เลยทำลายสิ่งของไม่ได้ นู่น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 ไดโนเสาร์คนถึงกลัว มามามาเขามีมาลูกมา มาทางนี้ลูก เดี๋ยวตกน้ำ ตัวปลอมค่ะ อุ้ย มีคนป่าด้วย
ช้าง
ช้างเขี้ยวยาว เอ้ย ไม่ใช่งางางา โน่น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  คนป่าเขายืนแปะนิ้วอยู่
แม่หนูจำได้ เคยมาที่นี่
อูอูกาไก่ อูอูกาไก่ เขากำลังบันทึกประวัติศาสตร์อยู่ กำลังแปะนิ้วมืออยู่อ่ะเดินล้อมาล้อมา ว้าวนี่ ไดโนเสาร์ไดโนเสา
แม่หมายถึงว่า
ร์
หนูเคยดูการ์ตูนน้องบีมอ่ะ
นู่น มีอีกตึกนึงอยู่ตรงนู้น อ๋อ ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหม ธรรมชาติวิทยา
หมดแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเดินกันไปต่อ อันนั้นคืออะไรอ่ะ ปูน <laughs> ตึกราม บ้านช่อง โอ้โห เป็นหนทางที่ private มาก อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ร่มรื่น
คนของจริงด้วย
อะไรนะ
คนของจริงเลย
คนของจริงสิลูก เขามานั่งพักผ่อนกันไงลูก นี่
เลือกโอมา
เดี๋ยวเราจะเดินไปตึกวิทยาศาสตร์แล้ว คอนเทนต์จะเก็บอะไรมั่วนะลูก มือเปื้อนนะ ถือดึมถือดึม ถือดึม ถือดึมถือดึมนี่เดี๋ยวสปริงเกอร์นี้ก็จะเปิดน้ำ ลดออกมาเราต้องรีบวิ่งหนีกันนะเด็กๆ
แม่มองสิ
<laughs> นี่ไง อุ๊ย อะไรอ่ะ
ทำเอง
ช่อดอกไม้น้อยจิ๋ว นี่คือดอกอะไรคะ
ดอกเข็มกับใบไม
ดอกเข็มหนู กับใบ้ไม้หนูก็ห่อซะเป็นช่อดอกไม้จิ๋วเลยน่ารักมากๆ
งำงำ
อ้าว เดี๋ยว EP ต่อไป เทนหยุดเทนหยุด รถตกใจเลย EP ต่อไปเราจะข้ามไปตึกเทคโนโลยีสารสนเทศกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเปิดคลิปกันข้างในนะ เพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากๆเลย และคือไม่มีใครเดินมาเลยมีแค่เรา สามแม่ลูก น้ำพุสวยมากเลย ไปกันค่ะ เข้าในกันเลย
ได้เข้า